จาก พระเดชพระคุณ หลวง ในการแต่งตั้งรองเจ้าคณะตำบล และคำสั่งแต่งตั้งเลขานุการเจ้าคณะอำเภอและรองเจ้าคณะหลังจากนั้นพระเดชพระคุณประธานสงฆ์จะได้มนต์คณะภาค 12 เชิญเมตตา สัมพุทธัสสะ นะโมคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
มังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสมาธิยามิ
ปานา
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิ
ปะทังสมาธิยามิ
โมสายามิ
สุราเมรยมัชฌะปมา
สมาธิยามิ
อิมานิ
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยัน
รัตนาพระเดชพระคุณ ลำดับที่ 3 ลำดับที่ 4ขอได้เชิญนายราเมศ ลิ่มสกุล ลำดับที่ 5ขอได้เชิญนางภัทรานิจจริยาโสวรรณชัยพลสังผู้อำนวยการกรมอำนวยการ สำนักงาน
สุเกียรติฉายาอัฏฐกโร อายุ 72 พรรษา 46 วิทยาฐานะนักธรรมเอกองครักษ์ มีอำนาจหน้าที่ปกครองคณะสงฆ์ใน
โพธิยาโม เตสักยานังนันทิวัฏโตเอ วังตวังวิจโย อริยุปตังขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทังขินังปทังขินังมโนกรรมังยันโตโพธิยาโมเตสักยานังนันทิวัฏโตเอวังตวังวิจโย สัพพพุทธานังอาคาปันโตขโมทติสุนามังวากิตังมโนกัมมังปณิทิปทังขินานิกัตวานะทิเต
ก็ เจ้าคณะ รองเจ้าคณะภาค 9และท่านเจ้าคุณ ท่านปลัดจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และเลขานุการ ในวันนี้ คือ ท่านพระอำเภอประจันตคาม ปราจีนบุรี
Cando paṇṇaraso yathā, maṇi vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ.